ในช่วงบ่ายของทุกวันระหว่างที่ปิดเทอม หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจส่วนตัวที่บ้าน พี่รุธก็จะชักชวนน้องๆในชุมชน ไปพบกับคุณยายน้ำผึ้งและคุณตาโคสิทธิ์เพื่อเรียนรู้ในสิ่งที่พวกเขารักและใฝ่ฝันอยากจะเป็น
นั่งนั่งเสร็จแล้วนั่งห่างๆกันหน่อยอย่าใกล้กัน อ่า อ่า สมาธิอยู่ในกรง นั่นแหละ อ่า ชาตา ชาฟังรักแค่วับแค่วับแค่วับ แค่วับแค่วับ ดีมากแค่วับแค่วับแค่วับ แค่วับแค่วับแค่ วับแค่วับ จับชิงต้องสมาธิดี อ่า อ่า เวลาตีน่ะ ปิดอ่ะ ปล่อยปล่อยปิด ปล่อยปล่อยปิด หนึ่งสองสามสามนั่นนี่หนึ่งสองสามปิดไว้ หนึ่งสองสามปิดไว้
นี้เนี่ยนะคะเราเป็นห่วงมากในเรื่องของเยาวชนของชาติเพราะว่าเป็นช่วงปิดเทอมแล้วก็เด็กๆเขาก็จะมีเวลาว่างที่เราห่วงว่าเวลาว่างของเขาเนี่ยเขาจะเอาเวลาว่างไปทำอะไรที่ถามผู้ปกครองก็คือเด็กๆเล่นเกมทั้งวัน
โดยมากหลาย
ลูกที่มาเรียนวัฒนธรรมหรือกันตรึมกับคุณครูเนี่ย 90% เนี่ยจะอยู่ในครอบครัวที่ไม่มีความพร้อมหมายถึงว่าครอบครัวแตกแยกหรือครอบครัวต้องไปทำงานอื่นที่ไกลพ่อแม่แทบไม่ได้มาเลยแล้วก็จะให้ลูกเนี่ยอยู่กับยายอยู่กับย่าอยู่กับทวดอยู่กับป้าแล้วเด็กๆก็เวลาเขามีปัญหาเนี่ยเขาก็ขาดที่ปรึกษาเขาก็จะหันไปหาเพื่อนหรือพ่อแม่อาจจะทำงานแล้วก็ส่งโทรศัพท์มาให้ลูกเพื่อนของเขาคือโทรศัพท์เพราะฉะนั้นเราเป็นห่วงใยเรื่องนี้แหละค่ะเรื่องที่เขาวันวันหนึ่งเขาจะดูเกมดูเรื่องราวต่างๆที่เขาอยากรู้นะคะก็เป็นห่วงกันในเรื่องของสถานการณ์ปัจจุบันจึงเปิดโอกาสแล้วเรียกลูกหลานเราที่มีเวลาว่าง หลังจากที่กินข้าวกินปลาเสร็จแล้วมาซ้อมดนตรีไว้ลูกนะคะอย่างน้อยเราสามารถดึงเวลาให้เขาอยู่กับการซึมซับวัฒนธรรมพื้นบ้านให้เขาได้รับรู้และให้เขาได้เห็นคุณค่าอยากให้ลูกหลานได้ซึมซับวัฒนธรรมพื้นบ้านหรือรากความเป็นท้องถิ่นหรือ
ชื่อโคสิทธิ์ดีสมนะครับเป็นข้าการบำนาญนะครับคือเกษียณมาตอนนี้ปีที่6แล้วนะครับแต่เรื่องของศิลปะก็ ยังไม่เกษียณนะครับคือ ทำมาก็หลายปีหลายรุ่นหลายกลุ่มนะครับแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤตนะครับก็พอโควิดมาปั๊บเนี่ยกิจกรรมต่างๆนะครับที่เราเคยคิดไว้เตรียมการไว้ก็สะดุดไปตามสถานการณ์ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธรรมิกาเก็บลำ ชื่อเล่นชื่อรักค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อรุตธีรุตพรบุญทองครับ ตอนนี้เรียนจบโรงเรียนบ้านดงมันครับ จะไปต่อ เทคนิคมหาวิทยาลัยครับ เป็นรายได้ครับ แล้วก็ เวลาเล่นมันก็ผ่อนคลายครับ ที่เล่นส่วนใหญ่จะเป็นชิงฉาบ กลองก็ได้เล่นบ้างครับ มีความรู้สึก ภูมิใจครับ ที่ กันตรึมของจังหวัดสุรินทร์ดังไกลไปทั่วประเทศทั่วโลกครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเจษฎาพันดี ชื่อเล่นชื่อเจครับ เรียนโรงเรียน ตอนแรกเรียนโรงเรียนเกษตรครับ แล้วก็ย้ายมาอยู่ดงมัดชั้นป.5 ครับ อยากจะเป็นมืออาชีพตีกลองเป็นบทเพลงไว้ให้รุ่นๆต่อไปครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเมธาสิทธิ์อาหาร ชื่อเล่นชื่อบูธครับ เรียนโรงเรียนบ้านดงมันครับ ชั้นป.3 ครับ พอมาเล่นดนตรี ผมก็อยู่เล่นเกมครับ